ครอว์ฟอร์ดให้อภัยทีโอฟิโม โลเปซ โดยล่าสุดนั้นเทอเรนซ์ ครอว์ฟอร์ดและทางทีโอฟิโม โลเปซก็ดูเหมือนจะคืนดีกันแล้ว หลังจากโลเปซทำให้ครอว์ฟอร์ดโกรธด้วยคำพูดเหยียดเชื้อชาติที่แปลกประหลาดในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา ซึ่งล่าสุดนั้นครอว์ฟอร์ดก็ได้เผชิญหน้ากับทางทีโอฟิโม โลเปซโดยตรง ที่กรุงริยาดประเทศซาอุดิอาระเบีย ในวิดีโอที่เขาโพสต์บนบัญชี X ของครอว์ฟอร์ด ซึ่งครอว์ฟอร์ดก็ได้ตำหนิโลเปซว่า ผมต้องคุยกับโลเปซก่อนจะทะเลาะกัน ครอว์ฟอร์ดเขียนไว้ในคำบรรยายใต้ภาพ ผมไม่ใช่คนที่จะไปรังแก เขาเป็นคนดี บอกพวกเขาหน่อย ว่าคุณบอกผมว่าอะไร ครอว์ฟอร์ดพูดกับโลเปซในวิดีโอพร้อมกับโอบแขนของโลเปซ คุณทำไปเพื่ออะไร ครอว์ฟอร์ดถาม โดยอ้างถึงคำพูดเหยียดเชื้อชาติของโลเปซ โลเปซก็ตอบว่า คืนดีกันนะที่รัก ซึ่งดูเหมือนจะทำให้ครอว์ฟอร์ดพอใจ ในฐานะการประนีประนอม ครอว์ฟอร์ดก็ได้พยักหน้าและกล่าวว่าโอเค แล้วหลังจากนั้นเขาก็ปล่อยให้ทีโอฟิโม โลเปซเดินหนีไปนั่นเอง